จ้าข้าวเหนียวน้ำกะทิของยายอยู่นะจ๊ะอยากกินก็ทำเอาค่ะนะคะ แค่นี้เราก็ได้เป็นน้ำกะทิแล้วค่ะ น่ากินไหมมากินด้วยกันค่ะไปกินก่อนนะ
สวัสดีจ้าวันนี้ยายอยู่ก็จะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนกินนะคะ กะทิทุเรียนนะคะ ก็ ส่วนประกอบก็มีทุเรียนนะคะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่เดี๋ยวไปนึ่งนะคะไม่มูนนะคะนึ่งเฉยๆ แล้วก็ มีกะทิอันนี้กะทิที่เหลือแล้วแช่แข็งไว้นะคะมีใบเตยด้วยแล้วก็เกลือน้ำตาลทรายขาววันนี้ไม่มีนะคะคุณตายังไม่ได้ซื้อมาให้ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงไปก็แล้วกันอันนี้แค่นี้ ส่วนประกอบแค่นี้คือหวานกำลังดีจะไม่ให้หวานเกินนะคะ ก็ตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นเยอะเลยยิ่งยิ่งยิ่งแก่ตัวน้ำหนักยิ่งขึ้น ก็พยายามกินหวานน้อยลงแล้วนะตอนเมื่อก่อนนี่กินหวานมากเลยอะไปดูคลิปเก่าๆได้เลย เนี่ย ผลผลผลสุดท้ายก็มาพุงออกเงี้ย นี่มาพูดนอกเรื่อง <laughs> มาทำคลิปกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวก็จะเอาข้าวเหนียวไปนึ่งก่อนเลยนะคะ นึ่งอย่างนี้อันนี้แช่เสร็จแล้วนะคะนึ่งอย่างนี้เหลือแล้วก็เอาไว้กินกับอย่างอื่นได้นะคะวันนี้นะคะ
นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ร้อนเชียว อือหือถูกแล้วค่ะ ตอนนี้จะเคี่ยวน้ำกะทิต่อนะคะ ก็เอากะทิมาตั้งไฟค่ะ เคี่ยวน้ำกะทิต่อนะคะ เคี่ยวน้ำกะทิค่ะเน้นหัวกะทิค่ะ
เดือดแล้วก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กระเทือน้ำกะทิเดือดได้ที่แล้วเราจะเอาทุเรียนใส่ลงไปค่ะ เราจะไม่เคี่ยวทุเรียนนานนะคะ จะไม่เคี่ยวทุเรียนนานค่ะ เอาแค่เดือด ที่ไม่ไม่ เคี่ยวนานเพราะว่าเราจะได้กินเนื้อทุเรียนอร่อยอร่อยนะคะ ไม่เละนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำกะทิทุเรียนใส่เก็บนะคะ หอมมากเลยอะ หอมหอม ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำกะทิทุเรียนยายนะคะ คือยายจะไม่ทำให้ ทุเรียนเละนะคะ แล้วนะคะ น้ำกะทิทุเรียนของยายอยู่นะคะ ทำได้แค่นี้ละค่ะ อันนี้ ไม่มีสูตรอะไร ทำตามทำตามใจอยากกินนะคะ ข้าวเหนียวก็ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะทุเรียน ทุเรียนยายยายจะไม่เคี่ยวให้เละนะ เพราะยายจะกินเนื้อทุเรียนกับน้ำกะทิ หยิบข้าวเหนียวใส่นะคะ แล้วก็เอาน้ำกะทิทุเรียนใส่ลงไปค่ะ น่ากินมา ชิมหน่อยเดียว ไม่ชิมเยอะ แล้วนะจ๊ะน้ำกะทิ ข้าวเหนียวทุเรียนยายนะคะ น้ำกะทิทุเรียน อันนี้ข้าวเหนียว จะไปกินค่ะ รับรองไม่หวานจัด เพราะว่าช่วงนี้ลดหวานนะคะ มันก็ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก แต่ <laughs> ลดไปก่อน ท้องใหญ่มาก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปยายนะคะ ขอบคุณ ขอให้เจริญเจริญค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ